หนึ่ง สอง สาม เล่า ผู้หญิงคนหนึ่งตื่นขึ้นในหน่วยเก็บความเย็นทางการแพทย์แบบสูญญากาศ และพบว่าเธอติดอยู่ในแคปซูล และระดับออกซิเจนของเธอนั้นกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว เธอทุกข์ทรมานจากความจำเสื่อม และเธอจำไม่ได้ว่าเธอเป็นใคร หรือมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เธอได้รับความช่วยเหลือจาก เอ ไอ ขั้นสูง ชื่อว่า มิโล เจ้าหน้าที่ประสานงานส่วนติดต่อทางการแพทย์ เมื่อเธอได้ใช้มิโล เธอสามารถส่งสัญญาณไปยังภายนอก และติดต่อบริการฉุกเฉินได้ เธอจึงได้ติดต่อหาตำรวจ และให้หมายเลขซีเรียลของแคปซูลนั้นแก่พวกเขา ซึ่งเมื่อติดต่อผู้ผลิต พวกเขาได้รับแจ้งว่าเครื่องถูกทำลายเมื่อสามปีก่อนแล้ว เธอจึงมองหาเบาะแสอื่น เกี่ยวกับอดีตของเธอ โดยการค้นหารูปภาพและบทความผ่านคอมพิวเตอร์ เอ ไอ และเธอก็พบชื่อของเธอ ซึ่งก็คือ อลิซาเบธ เฮนเซน เธอตระหนักว่าเธอเป็นหมอ เธอพบสามีของเธอชื่อลีโอ เฟอร์กูสัน และหมายเลขติดต่อของเขา แต่เมื่อเธอโทรหาหมายเลขของเขา ผู้หญิงคนหนึ่งก็รับสาย เธอบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเธอเป็นภรรยาของลีโอ และเธอต้องการพูดกับเขา ผู้หญิงคนนั้นดูสับสน และก็วางสาย ขณะที่ระดับออกซิเจนยังคงลดลงอยู่ เธอเริ่มเห็นภาพหลอน และพยายามจะเปิดแคปซูล แต่เธอก็ถูกไฟฟ้าช็อต จากนั้นเธอก็ได้รับสายจากตำรวจ แต่เธอสงสัยว่าพวกเขากำลังปิดบังบางอย่างจากเธออยู่ เธอจึงตัดการเชื่อมต่อ ผู้หญิงที่ไม่รู้จักเธอได้โทรมาก่อนหน้านี้ และได้บอกกับเธอว่าสามีของเธอนั้นตายแล้ว เธอยังให้รหัสผู้ดูแลระบบแก่เธอในการเปิดแคปซูล แต่เธอก็บอกกับเธออีกว่าไม่สามารถเปิดมันได้หรอก มิฉะนั้นเธอจะตาย เอลิซาเบธใช้รหัสเพื่อใช้สิทธิผู้ดูแลระบบแก่ตัวเอง แต่ก็ต้องหยุดเปิดแคปซูลเมื่อผู้หญิงที่ไม่รู้จักคนนั้นได้ขอร้องให้เธอฟังคำแนะนำก่อน เอลิซาเบธจึงเข้าถึงส่วนควบคุมสำหรับเครื่องแยกระบบ และปิดระบบแรงเหวี่ยง เธอเริ่มลอยขึ้นโดยไม่มีแรงโน้มถ่วง หลังจากนั้นหญิงสาวก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆ จึงทำให้รู้ว่าเธออยู่ในสภาวะหลับไหลมาเป็นเวลากว่า สิบสอง ปี เพื่อเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่ห่างไกล เป็นภารกิจลับของเธอคือการเดินทางไปยังดาวดวงใหม่ เนื่องจากมนุษยชาติจะสูญพันธุ์ในอนาคตอันใกล้ เพราะไวรัสมรณะ และไวรัสนั้นยังฆ่าลีโอสามีของเธอ จากนั้นเธอจึงสรุปได้ว่าการตื่นขึ้นของเธอนั้นเกิดจากโปรเซสเซอร์ร้อนเกินไป และตระหนักว่าเธอต้องเปลี่ยนเส้นทางการทำงานของโปรเซสเซอร์ไปยังโปรเซสเซอร์อื่นที่กำหนดให้กับฟังก์ชันที่ไม่จำเป็น แต่ในตอนแรกล้มเหลวเนื่องจากข้อมูลมีมากเกินไป เมื่อเวลาผ่านไปและระดับออกซิเจนลดลง เธอเตรียมตัวที่จะฆ่าตัวตายโดยพยายามเปิดฝัก หลังจากนั้นไม่นานเธอพบว่าลีโออยู่ในอาการ hypersleep ในยานอวกาศที่เสียหาย พร้อมกับคนอื่นๆอีกเกือบ หนึ่งหมื่น คน แต่เธอสังเกตเห็นว่าเขาไม่มีรอยแผลเป็นบนหน้าผากอย่างที่เคยเป็นมาก่อน จากการสืบสวนเพิ่มเติมผ่านวิดีโอที่นำเสนอโดยหญิงชราคนหนึ่งซึ่งคล้ายกับเธอมาก และเผยให้เห็นว่าเธอเป็นโคลนทางพันธุกรรมที่มีบุคลิกและความทรงจำเดิมของเอลิซาเบธ เฮนเซน ฝังไว้รวมทั้งความทรงจำของลีโอ ผู้หญิงที่เธอคุยด้วยก่อนหน้านี้อยู่บนโลกและเป็นตัวเธอเองแต่ตอนนี้อายุมากแล้ว ต่อมามิโลได้เปิดใช้งานโปรโตคอลนาเซียเนื่องจากไม่มีโอกาสในการอยู่รอด อย่างไรก็ตามโคลนของเอลิซาเบธจัดการเพื่อปิดใช้งานและเปลี่ยนเส้นทางการทำงานของโปรเซสเซอร์ได้สำเร็จและกลับสู่โหมดไฮเปอร์สลีป หลังจากนั้นในฉากสุดท้ายก็ได้แสดงให้เห็นว่าร่างโคลนของลีโอและเอลิซาเบธได้อยู่บนดาวดวงใหม่ที่ยิ้มและโอบกอดกันอย่างมีความสุข แล้วก็จบอย่างแฮปปี้เอนดิ้ง